สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยว ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกวัสดุดี มาแล้วครับ ในส่วนของรถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้ก็คือ Toyota innova นะครับ เครื่อง 2,000 เกียร์ธรรมดา ตัวนี้เป็นอดีตแท็กซี่นะครับ ปลดป้ายมาแล้ว ตอนนี้ใช้งานอยู่ปกตินะครับ เครื่องดีเกียร์ดีความร้อนดีทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกติ สามารถไปทดลองขับได้เลยนะครับ ลองเจรจาพูดคุยกับคนขายดูได้เลยนะครับ แถว พระราม2นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครต้องการรถอเนกประสงค์ในราคาที่ย่อมเยา ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเป็นแท็กซี่ปลดป้าย ก็ตอนนี้เขาแจ้งไว้ว่าดูแลไว้ทุกอย่างแล้วนะครับ แค่ว่าเราไปทดลองขับ ไปเช็คสภาพแล้วก็ประเมินว่ามีอะไรที่จะต้องทำเพิ่มหรือเปล่า ก็ค่อยตัดสินใจนะครับ ไม่ไปทดลองขับก็ไม่รู้หรอกครับ อย่างว่านะครับแท็กซี่ก็คนก็อาจจะไม่เข้าใจอาจจะกลัวหรือกังวลนะครับ แต่ก็ยังมีคนเอามาใช้เยอะนะครับ ถ้ายิ่งคนที่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์อยู่บ้างก็เข้าทางเลยครับ เอาไปใช้งานนะครับ เน้นพื้นที่ใช้สอยนะครับ คันนี้ 110,000 บาทนะครับ ไปทดลองขับเจรจากันดูนะฮะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้เขาก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ ดูแลไว้แล้ว สีทำแบบไหนต้องไปเช็คอีกทีนึงนะครับผม ส่วนเครื่องยนต์ระบบความร้อนอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าดูแลไว้หมดแล้วครับ ใช้งานได้เลย ถ้าใครคิดว่าเอาไปใช้ประโยชน์แล้วเกิด ผลนะครับ ก็จัดการได้เลยนะครับ สายค้าขายท่องเที่ยว ครอบครัวขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ให้พี่น้องได้เลือกได้ชมดูว่าจะสามารถนำไปใช้ได้หรือเปล่า เผื่อคนที่มีความเข้าใจและใช้งานด้านนี้อยู่แล้วก็เข้าทางนะครับ ประหยัดแน่นอนนะครับ รถปี 2008 นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ innova ปลดป้ายคันนี้ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ